นักเรียนปีหนึ่งนะคะ เปิดหนังสือพุทธพจน์โพธิปักขิยธรรม สูตรสำเร็จครูวิปัสสนาสมาธิ ค่ะ เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะ อาจารย์มาช้าเพราะว่าบรรยาย ให้กับคุณครูรัตนห้า อยู่ เลยมาช้า เนี่ยพี่สาลีเห็นพระสูตรนี้แล้วพี่สาลีดีใจ นะคะ เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดที่พี่สาลีดีใจนี่ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เห็นคำข้างหลังว่าน้อมไปสู่นิพพานนี่ดีใจเลย <laughs> ค่ะ ในฐานะของความดีใจนะคะ ก็อ่านพร้อมๆกันพี่โรจน์ได้เอาหนังสือมาด้วยปะ อืม สาธุค่ะ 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 นะ พอดีว่า มี ผู้ปฏิบัตินะคะ ก็เดินมรรคมากันทั้งวันตั้งแต่เช้า วันนี้คุณช่อก็บอกว่า อื้อหือ อาจารย์คะ ทั้งศาลาเลยค่ะ ได้สัมมาอาชีวะ โล่งเบาสบาย <laughs> นะ คุณครู คุณครูจิ๊บจิ๊บก็หายเมื่อยหลังไปเลย ปวดหลังปวดหัวไหล่ พอ เดินมรรคได้นะคะ ก็ทำให้ เกิด สัมมาอาชีวะ คือจิตผ่องใส พอจิตผ่องใสแล้วโรคในกายมันก็หายไปกันหมดนะคะ วันนี้ก็เลยพอตกเย็นมาอาจารย์ก็มาสอบอารมณ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป อ่ะ นักเรียนพร้อมแล้วอ่านพร้อมกันนะคะ กูตสูตรค่ะ ผู้เจริญโพชฌงค์ย่อมน้อมไปสู่นิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรเรือนยอดทั้งหมด น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่ยอด โอนไปสู่ยอด แม้ฉันใด ภิกษุเจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุเจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างไร ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด อย่างนี้แล ย่อมเป็นผู้ น้อมไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะ คือจะบอกง่ายๆนะคะ สรุปง่ายๆในพระสูตรนี้ก็คือว่าถ้าจิตนั้น มีสภาวะของโพชฌงค์เจ็ดเต็ม สิ่งที่จะ ต้องเกิดขึ้นคืออะไรคะ โน้มไปสู่นิพพาน ใช่ไหมคะ โน้มไปสู่นิพพาน แล้วก็โน้มไปสู่นิพพาน แล้วก็โอนไปสู่นิพพาน ฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าปฏิบัติธรรม แล้วโพชฌงค์เจ็ดเกิดไม่ได้ จะ นิพพานจะปรากฏได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องโพชฌงค์เจ็ดก่อน
ไม่ได้เลย เห็นไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย ให้เข้าใจความหมาย สิ่งที่สมเด็จพ่อของเรานะคะ มีพระประสงค์ให้เรา ได้เข้าใจและรู้ก็คือว่า พระองค์ต้องการให้ผู้ปฏิบัติธรรม คือน้อมคำของพระองค์เนี่ยค่ะ มาใส่ตนก็คือโพชฌงค์เจ็ดนี่แหละ น้อมเข้ามาสู่จิต ให้เกิดขึ้นในจิตให้ได้ ถ้าหากว่าโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเกิดขึ้นในจิตได้อย่างไรก็เข้าถึงนิพพานแน่นอน นิพพานต้องปรากฏแน่นอน ทีนี้จะมีผู้สงสัยว่า อ้าว แล้วมรรควิธีต่างๆเหล่านั้นล่ะ เป็นมรรคที่ทำให้เข้าถึงนิพพานได้ด้วยไม่ใช่หรือ มีสงสัยอย่างนี้ไหมคะ มีนะคะ เป็นมรรคที่ทำให้เข้าถึงนิพพานได้ด้วยไม่ใช่หรือ ใช่ค่ะ แต่มรรคก็คือมรรคนะคะ มรรคนั้นก็คือวิธีการนั้นๆก็ตาม อ่ะ อย่างเช่นวิธีการของอานาปานสติ วิธีการของนวสีติกา นะคะ วิธีการของอิยาปถาบัพพะ หรือวิธีการของเมตตาสูตร มรรคต่างๆเป็นร้อยๆวิธีเลยค่ะ ในคำพูดพระดำรัสของพระพุทธเจ้า แต่ว่ามรรคเหล่านั้นเป็นเหตุ เป็นเหตุทำให้อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคะ โพชฌงค์เจ็ดเกิดขึ้น จะทำมรรคไหนก็ตามอ่ะอย่างเมื่อกี้นะคะ อาจารย์พานักเรียนในห้องเนี้ยค่ะ เส้นผมมันยาวมันไปโดน มันไปโดนเนื้อแล้วมันจะกระจี้ <laughs> นะคะ เวลาที่อาจารย์พาท่านทำเมื่อกี้มรรควิธีเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ กายวิโมกข์ ขณะที่ท่านเจริญกายวิโมกข์เมื่อสักครู่เนี่ย ตรงความสุขปรากฏขึ้นถามว่าสติเกิดไหมคะ
เกิดค่ะ
เป็นสติสัมโพชฌงค์ไหมคะ
สติสัมโพชฌงค์
ปิติเกิดไหมคะ
เกิดค่ะ
เป็นปิติสัมโพชฌงค์ใช่ไหม เพราะว่าเป็นปิติไม่มีอามิสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในเวลานั้นสมาธิเกิดไหมคะ
เกิดค่ะ
เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ด้วยถูกต้องไหมคะ ในเวลานั้นอุเบกขาเกิดไหมคะ
เกิดค่ะ
เกิดด้วย แสดงว่าเมื่อสักครู่มรรคเมื่อสักครู่นี้โพชฌงค์เจ็ดเต็มใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ พอดีว่าอาจารย์ไม่ได้อธิบายให้เขาได้เวลามาก่อนนะคะ อาจารย์ก็เลยทวนสภาวะให้ว่าท่านจะเห็นเลยว่า ในเวลาที่ นะคะ สิ่งที่ท่านปรารถนาในเวลาที่ท่านเจริญมรรคหรือเวลาที่ท่านปฏิบัติเนี่ยค่ะ พูดภาษาที่คนอื่นเข้าใจก็คือปฏิบัติธรรม แต่จริงๆแล้วอาจารย์พยายามที่จะหลีกเลี่ยงภาษาคำว่าปฏิบัติธรรม เพราะว่าอาจารย์กลัวสำนักไหนที่ประท้วงคำว่าปฏิบัติธรรมจะบาป นะคะ อาจารย์ก็เลยพยายามจะหลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำให้คนทะเลาะกัน แต่ถ้าใช้คำพูดของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้องก็คือโอปนยิโก น้อมเข้ามาใส่ตน นะคะ ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ถ้าใช้คำพูดของพระองค์นะคะ จะใช้คำพูดอย่างนี้ ทีนี้ ทุกถ้อยคำของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ โอปนยิโกอะไร โอปนยิโกโพชฌงค์เจ็ดค่ะ น้อมเอาโพชฌงค์เจ็ดนี่แหละ มา
โอปนยิ
นะคะ มาปฏิบัติ มาทำ อ้าว แล้วสภาวะเหล่านี้ทำได้เหรอ จริงๆแล้วทุกอย่างในโลกนี้ไม่ใช่เราค่ะ แต่พระพุทธเจ้าค้นพบสูตรสำเร็จที่ทำให้ เมื่อเกิดการกระทำที่ถูกต้องเดินมรรคที่ถูกต้องแล้ว สูตรสำเร็จของพระพุทธเจ้าทำให้ธรรมชาติใหม่เกิดขึ้นก็คือนิพพาน ซึ่งธรรมชาติของนิพพานนั้นเป็นธรรมชาติที่มีความสุขอย่างยิ่ง ไม่มีทุกข์เกิดขึ้นเลย นอกจากไม่มีทุกข์เกิดขึ้นแล้วยังไม่มีขันธ์ห้าเกิดด้วย ไม่มีดินน้ำไฟลมด้วย นะคะ ไม่มีจิต ไม่มีสภาวะใดเลย แต่เป็นอมตะ เป็นความสุขอย่างยิ่ง เป็นสภาวะที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้แบบไม่มีประมาณ นะคะ แต่ไม่ใช่วิมุตติญาณทัศนะ สภาวะนิพพานนั้น เป็นสภาวะที่เป็นที่สุดนะคะที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และ ทำให้เหล่าสัตว์ทั้งหลายผู้เข้าถึงนิพพานตรงเนี้ยไม่ต้องเวียนเกิด เวียนเจ็บเวียนตายในชาติไหนๆอีกแล้วนะคะทีนี้สภาวะนั้นเนี่ยจะปรากฏขึ้นได้ จะต้อง น้อมเอาคือโอปนยิโกเอาโพชฌงค์เจ็ดนั่นแหละค่ะให้เกิดขึ้นในจิต เมื่อไหร่ที่โพชฌงค์เจ็ดเกิดขึ้นในจิตจะมีสภาวะโน้มไปสู่นิพพาน นะคะน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานอย่างเช่น เมื่อสักครู่ อาจารย์พาทุกคนลงมือทำใช่ไหมคะพอเราทำสติลงไปปุ๊บเราจะ เกิดสภาวะนะคะจะเกิดรู้จากสภาวะธรรมอีกสภาวะหนึ่งคือสัมปชัญญะ นะคะพอเรารู้จักสัมปชัญญะในเวลานั้นแล้วเนี่ยค่ะ พอเรารู้ว่านี่คือสัมปชัญญะแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำสติลงไปซ้ำๆขณะที่ทำสติลงไปซ้ำๆสภาวะสัมปชัญญะจะเพิ่มขึ้น ขณะที่ทำสภาวะสติเนี่ยค่ะ นึกลงไปซ้ำๆสัมปชัญญะเพิ่มขึ้นก็จะทำให้เกิดปิติแบบไม่มีอามิตรเกิดขึ้น ปิติที่ไม่มีอามิตรเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นจนกระทั่งทำให้เกิดสุขเกิดขึ้นในจิต พอความสุขเกิดขึ้นในจิตแล้วในเวลานั้นจิตจะตั้งมั่นได้เพราะว่าความสุขนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้จิตตั้งมั่นเกิดขึ้น เมื่อจิตตั้งมั่นเกิดขึ้นได้แล้วนะคะอุเบกขาก็เกิดขึ้นได้เพราะในเวลานั้น สมาธินะคะนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อุเบกขาเกิดขึ้น ทีนี้ ในเวลาที่เจริญโพชฌงค์เจ็ด เวลาท่านนึกลงไปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะนั่นแหละสติเกิดซ้ำๆทุกครั้งที่สติเกิดซ้ำๆสัมปชัญญะก็จะปรากฏขณะที่สัมปชัญญะปรากฏในเวลานั้นเนี่ยค่ะทำให้ท่านมีอารมณ์อันเดียว จึงชื่อว่าอาศัยวิเวก ในขณะที่ท่านนึกลงไปซ้ำๆซ้ำๆเกิด สัมปชัญญะความรู้สึกเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในเวลานั้นนั่นแหละค่ะ ท่านเห็นกายอย่างชัดเจนนิ่งเฉยและท่านจะไม่มี วิราคะนะคะท่านจะไม่มีราคะพอใจยินดีในสภาพธรรมไหนอีกเลยเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยสัมปชัญญะเป็นอารมณ์ปัจจุบันและสติเป็นอารมณ์ปัจจุบันทำให้ท่านวิราคะ คือถอนความยินดีพอใจ ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ และในขณะที่ท่านมีสติสัมปชัญญะอยู่นึกลงไปซ้ำๆซ้ำๆในเวลานั้นจิตของท่านจะมีนิโรธก็คือณเวลานั้นทุกข์ดับจากจิต ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นในจิตเลย นั่นแหละชื่อว่าจิตตั้งอยู่ในนิโรธ ในขณะที่จิตตั้งอยู่ในนิโรธไม่มีความทุกข์ในจิตนั้นน่ะผู้ปฏิบัติยังคงมีสติขณะที่มีสตินั้นเนี่ยค่ะก็จะมีความรู้สึกเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มีความรู้สึกมากขึ้นความสุขก็เพิ่มขึ้นแต่สติก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม ในขณะที่สติสัมโพชฌงค์ทำงานปิติสัมโพชฌงค์ก็เกิด กายปัสสัทธิก็เกิด เมื่อกายปัสสัทธิเกิดสุข สุขก็คือความสงบใจ เรียกว่าจิตตปัสสัทธิก็เกิดในขณะจิตปัสสัทธิเกิดอุเบกขาความวางเฉยก็มีอยู่แต่อุเบกขานั้นมีอยู่เพราะจิตมีกำลังของสมาธิณเวลานั้นผู้ปฏิบัติจะรู้ว่าตนเองมีจิตจดจ่อและมีอารมณ์อันเดียว ขณะที่มีจิตจดจ่อและอารมณ์อันเดียวในเวลานั้นเนี่ยค่ะ มีอาการเรียกว่าน้อมไปสู่การสละ ลงมือทำเลยท่านก็จะรู้ทันทีเลยนะคะถ้าท่านสามารถรู้ว่าสติคืออะไรสัมปชัญญะคืออะไรในเวลานี้ลงมือทำปุ๊บเนี่ยค่ะ ท่านจะสัมผัสอารมณ์วิเวกทันทีเลยค่ะ ท่านจะสัมผัสอารมณ์วิราคะทันที ถ้าท่านรู้ว่าสติและสัมปชัญญะคืออะไรท่านจะสัมผัส นิโรธทันทีเลยค่ะนิโรธก็คือจิตนั้นไม่มีทุกข์ในทันทีท่านจะสัมผัส สภาพธรรมที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรก็คือวิราคะซึ่งตอนเนี้ย พอมีสติสัมปชัญญะปุ๊บวิราคะเลยไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลกเลยค่ะตอนเนี้ย พอไม่มีการยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลกตอนนั้นเพราะท่านอาศัยอะไรรู้ไหมคะ เพราะขณะนี้สัมปชัญญะเกิด ก็เลยเพราะอาศัยนามกายคือสัมปชัญญะนี่แหละค่ะเรียกว่ากายวิโมกข์เนี่ยก็เลยทำให้เนี่ยท่านไม่ได้ยึดอารมณ์อะไรอะไรความไม่ยึดอารมณ์อะไรอะไรนั่นแหละค่ะเรียกว่าเจริญโพชฌงค์เจ็ดอาศัยวิราคะ ขณะที่เจริญโพชฌงค์เจ็ดอาศัยวิราคะอยู่อย่างนั้นสังเกตดีๆนะคะ จิตของท่านตอนนี้จะ ไม่มีทุกข์เลยจะมีแต่สุขปรากฏ จะมีแต่ปิติซาบซ่านอยู่ตลอดเวลาจะมีแต่จิตตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลาและจะมีอุเบกขาอยู่ตลอดเวลาในเวลานั้นจิตไม่มีทุกข์เลยทุกข์ดับจึงเรียกว่าเจริญโพชฌงค์เจ็ดอาศัยนิโรธนิโรธนั้นก็คือทุกข์ดับ ทีนี้ ในขณะที่เจริญโพชฌงค์เจ็ดมีสัมปชัญญะนึกลงไปซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกอยู่ในขณะนี้แล้วก็รู้ว่ามีสติแล้วก็รู้ว่านึกอย่างเงี้ยเรียกว่าเจริญโพชฌงค์เจ็ดอยู่ณเวลานั้นเนี่ยค่ะจิตของท่านจะน้อมไปในการสละอย่างเดียว ก็คือท่านรู้แล้วว่าเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยมันมีแต่สุขฝ่ายเดียวไม่มีโทษเลยเห็นไหมคะ เหตุนี้ไงคะ พระศาสดาของเราจึงได้ตรัสว่าชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้วอมตะคือสุขอย่างยิ่ง สังเกตสิคะถ้าท่านนึกเป็นนะคะตอนนี้ท่านลองนึกลงไปที่ฝ่ามือของท่านก็ได้อะนะคะ อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งท่านอย่าได้สงสัยว่าทำไมอาจารย์ต้องบอกให้นึกลงไปที่ฝ่ามืออาจารย์เนี่ยไม่ค่อยอยากจะอธิบายแต่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะบางคนน่ะฉลาดคิดว่ามันคือมรรคตัวไหนรีบถามทันทีเลย เอาเป็นว่า ถ้าพระองค์ตรัสคำว่าสติ นะคะสติใช่กายไหมคะ ไม่ใช่สติคืออะไรสติคือนามธรรมชนิดหนึ่งทำหน้าที่อย่างไร ทำหน้าที่ในการนึกเท่านั้นดังนั้นถ้าใช้สตินึกไปส่วนไหนของกายก็ได้ถูกต้องไหมคะถ้าเรารู้จักสติฉะนั้นถ้าเราใช้สตินึกไปที่ฝ่ามือตอนนี้สิคะ ถ้าเราใช้สตินึกลงไปที่ฝ่ามือขณะนี้เราจะชื่อว่าเจริญโพชฌงค์เจ็ดได้ไหม ได้เหมือนกันฉะนั้น ชื่อว่าขณะที่นึกลงไปที่ฝ่ามือชื่อว่ากายคตาสติได้ไหม ได้เพราะเรียกว่านึกลงไปที่กาย เมื่อท่านนึกลงไปเกิดกระแสความรู้สึกไหมคะ เมื่อเกิดกระแสความรู้สึกเกิดขึ้นใช่ไหมคะจับกระแสความรู้สึกนั่นแหละค่ะวนเวียนอยู่ที่ฝ่ามือซ้ำๆ ขณะที่จับกระแสความรู้สึกวนเวียนซ้ำๆแล้วนึกลงไปใหม่สิคะ พอท่านนึกลงไปใหม่ท่านจะสังเกตได้ว่าฝ่ามือมันมีการหนึบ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 พร้อมกับความรู้สึกเกิดเพิ่มขึ้น แต่มันจะหนึบเมื่อไหร่หนึบตอนที่ท่านนึกลงไป พอท่านนึกลงไปมันก็กระตุกปุ๊บนั่นแหละแสดงว่าสติมันเกิดแล้ว พอสติมันเกิดแล้วความรู้สึกคือสัมปชัญญะก็เพิ่มขึ้นมาท่านก็นึกลงไปใหม่อ่าทีนี้พอท่านรู้ว่าอาการนึกเป็นอย่างนี้แล้วนะอ่ะลองนึกไปสิคะมันก็ตุกทันทีเลย ทีนี้พอรู้ว่าเนี่ยคืออาการนึกเป็นอย่างนี้สติเป็นอย่างนี้อ่ะนึกเร็วๆเลยค่ะ นึกอย่างเดียวเลยนึกเร็วๆนึกถี่ๆนึกเร็วๆนึกถี่ๆขณะที่ท่านนึกเร็วๆนึกถี่ๆในขณะนั้นความรู้สึกก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถูกต้องไหมคะในขณะนั้นชื่อว่าจิต มีวิเวกได้ไหมคะ นั่นแหละค่ะเรียกว่าเจริญโพชฌงค์เจ็ดอาศัยวิเวกอ่ะจับสัมปชัญญะไปเรื่อยๆนึกลงไปเรื่อยๆค่ะนี่คือสัมปชัญญะจับไปคอเคลียไปแล้วก็นึกลงไป ถ้าท่านไม่นึกท่านก็คอเคลียเล่นกับสัมปชัญญะอยู่ ขณะที่ท่านเล่นอยู่กับสัมปชัญญะอยู่เนี่ยท่านจะเห็นสัมปชัญญะและรู้จากสัมปชัญญะ เข้าใจอย่างหนึ่งนะคะปัญญา ใช้ ศัพท์บัญญัติแทนว่าเห็นนะคะ ฉะนั้นไม่ได้ใช้ตาเนื้อนะคะขณะที่ท่านเห็นสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ค่ะนึกลงไป พอนึกลงไปปุ๊บท่านจะรู้ว่านี่คือสติและสัมปชัญญะก็เพิ่มขึ้นนะคะสังเกตนะเวลาที่ท่านมีสติและสัมปชัญญะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะดีกว่าที่ท่านเล่นอยู่กับสัมปชัญญะ เพราะท่านเล่นอยู่กับสัมปชัญญะเนี่ยจิตจะไม่หนักแน่น นะคะแต่จะมีปิติแผ่ซ่านเต็มในในกายในจิตนะคะซึ่งในเวลานั้นชื่อว่ามีปราโมทย์มีปิติ แต่ถ้าท่านทำสตินึกลงไปซ้ำๆซ้ำๆท่านจะมีภาวะหนึ่งชัดมากขึ้นก็คือสมาธิ และความสุขนะคะความสุขและสมาธิจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ท่านนึกซ้ำๆในเวลานั้นเนี่ยค่ะ ชื่อว่า โพชฌงค์เจ็ดอาศัยวิราคะ สาเหตุที่ว่าอาศัยวิราคะเพราะในขณะนั้นท่านไม่มีอุปาทาน ไม่มีอุปาทานในรูปไม่มีอุปาทานในเวทนาเพราะขณะนั้นปัจจุบันอารมณ์คือทำสตินะคะสติกำลังทำงานและสัมปชัญญะกำลังปรากฏด้วยเหตุนี้ท่านจึงไม่มีเวลาที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในธรรมชาติอื่น เพราะในเวลานั้นท่านจะสังเกตได้ว่ามีอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวที่กายและสัมปชัญญะก็กำลังปรากฏและสติก็กำลังทำงาน ในเวลานั้นจึงเรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดอาศัยวิราคะ เพราะไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกในเวลานั้นท่านยิ่งทำสติลงไปมากขึ้นมากขึ้นสัมปชัญญะก็จะเพิ่มแผ่ไปจนเต็มฝ่ามือแผ่ไปจนเต็มทั้งตัวของท่านเลย พอสัมปชัญญะความรู้สึกนี่แผ่ไปจนเต็มตัวของท่านแล้วเนี่ยค่ะท่านก็นึกลงไปซ้ำๆจิตก็จะตั้งมั่นอย่างมาตรฐาน ในขณะนั้นเนี่ยค่ะ จิตของท่านไม่มีทุกข์เวลานั้นจึงเรียกว่า โพชฌงค์เจ็ดเจริญโพชฌงค์เจ็ดอาศัยนิโรธก็คือความดับทุกข์ดับไปจากจิต ซึ่งในขณะนั้นเวลาที่ท่านทำยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะทำสติสัมปชัญญะนึกลงไปซ้ำๆที่เดียว เกิดความรู้สึกมากขึ้นมากขึ้นทำยิ่งยิ่งขึ้นไปในเวลานั้นจิตของท่านน้อมไปในการสละ ก็คือว่าในเวลานั้นท่านไม่ได้มีจิตเข้าไปยึดในอารมณ์อะไรอะไรมีแต่สภาวะสละออกอย่างเดียวเห็นไหมคะนั่นคือสภาวะที่เรียกว่าผู้กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้แล ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน เห็นไหมคะท่านทำอย่างนี้ เนี่ยอาจารย์ต่อสภาวะให้อันนี้นี้นักเรียนอ่านไปพร้อมกันอีกค่ะ นะ อุปาทสูตรที่หนึ่ง โพชฌงค์เจ็ดไม่เกิดนอกจากการปรากฏแห่งตถาคต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ อันภิกษุเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น นอกจากความปรากฏแห่งพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ ย่อมไม่เกิดขึ้น โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน คือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์เจ็ดประการนี้แล อันภิกษุเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ที่ไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น นอกจากความปรากฏแห่งพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ ย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าโพชฌงค์เกิดขึ้น บุคคลจะได้บรรลุธรรมไงคะ จะเข้าถึงนิพพานได้ ฉะนั้นถ้าพระพุทธเจ้าไม่เสด็จอุบัติเกิดขึ้นในโลก ก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้จักนิพพาน แต่เพราะว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติเกิดขึ้นในโลกนะคะ พระองค์ตรัสรู้สภาพธรรมที่จะทำให้นิพพานปรากฏขึ้นมา ก็เลยทำให้คนทั้งหลายได้รู้จักโพชฌงค์เจ็ด ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านะคะ พวกเราจะไม่รู้เลยว่าโพชฌงค์เจ็ดคืออะไร ฉะนั้นคำว่าโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยเป็นคำที่หา